สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ จกแป้งค่ะนี่ค่ะจกแป้งของเฮานี่ค่ะมื้อนี้สิพามาแต่งหน้าตามโหงวเฮ้งค่ะนี่ค่ะว่าเฮ็ดแต่งจั่งใดนะคะให้ผู้ชายรักให้ผู้ชายหลงนะคะเฮามาเริ่มกันเลยนะคะโหงวเฮ้งของเฮาจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะจะมาอยู่ตรงใบหน้าทุกอย่างตามโหงวเฮ้งเพื่อโหราศาสตร์นะคะเฮาก็จะออกมาสวยนะคะ มาเริ่มเลยจ้า อันดับแรกนะคะลงรองพื้นค่ะ ลงรองพื้นให้ทั่วหน้าไปเลยนะจ๊ะ วิธีการลงรองพื้นนะคะ ให้วนซ้ายนะคะ ให้วนซ้ายนะจ๊ะ ห้ามวนขวานะคะ ให้วนซ้ายนะจ๊ะ เพื่อความปังนะคะ เพื่อความปังของดวงดาวจ้า เฮ้ย เห็นบ่ วนซ้ายไปเลยจ้าเพื่อความปังของดวงดาว หน้าเฮาก็สิสวยนะคะ แล้วก็สิเนียนเลยค่ะ เห็นบ่เนียนแฮงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มีแป้งให้ลงแป้งนะคะ หาแป้งก่อนอ๋อ โอ๊ย แป้งอยู่ไส แป้งอยู่ไสสู เอาแป้งเก่านี่ล่ะ แล้วก็ลงแป้งค่ะ วนซ้ายนะคะ ให้วนซ้ายเด้อจ้ะ วนซ้ายไปเลยลงแป้ง ต่อไปค่ะ เป็นการ shading จมูกให้ดูเป็นสัน ให้ผู้ชายเห็นแล้ว อุ๊ย จมูกโด่งแท้จั่งซี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ สันจมูกนะคะ เพื่อความเป็นสัน ให้เขาเห็นว่าเฮาจมูกโด่ง เฮาบ่ได้เฮ็ดก็ช่าง มันเป็นทฤษฎีของพระอาทิตย์นะคะเฮ็ดให้เห็นความคมนะคะ แนมมาแต่ไกลเขาก็เห็นสันดังเฮา นี่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่มีความเป็นสันดังเด้อ ขึ้นไป นะคะ ทุกอย่างมันเป็นแรงโน้มถ่วงนะคะของโลกเพราะว่าเขาแต่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเขาก็ต้องแต่งสีเห็นบ่ สวยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาลงเปลือกตาค่ะ เปลือกตาสีที่เราใส่ต้องเป็นสีแห่งจักรวาลนะคะนั่นก็คือพวกสีชมพูสี ทาจั่งใดก็ได้ให้มันออกมาเป็นกาแล็กซี่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือโหราศาสตร์จ้ะ สีชมพูลงก่อน ลงไปเลยค่ะ เอาห้องก่อนนะคะเอาสีชมพูลงแบบ ห้องไปก่อนห้องพื้นไปก่อน นี่ค่ะ แต่งตามโหราศาสตร์เด้อค่ะพี่น้องโหราศาสตร์ แต่งไปก่อน เนี่ย แต่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตรงสีชมพูก่อน สีชมพูให้ปัวๆไปเลยนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ ดวงตาของเรามีประกายขึ้นมาดังแสงพระอาทิตย์นะคะ จากนั้นให้เราเอาสีพวก สีน้ำตาลโทนสีอ่อนๆก็ว่าไป ลงนะคะแต่อย่าลืมสีทองนะคะ ใส่มือโหลดสี ลงใต้ตานำนะคะ เนี่ย สีน้ำตาลทางตานะคะตรงนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลคือดินค่ะนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นดินนะคะเราก็ลงไปค่ะพอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถเขียนคิ้วก่อนจ้า แต่อย่าลืมนะคะก่อนจะเขียนคิ้ว ความเป็นมิติของดวงตา อันนี้เปรียบคือดวงดาวค่ะ วิงวิง glitter นะคะ วิงวิง glitter ลงไปเลยค่ะ glitter ทาลงไปเลย glitter จะเป็นดวงดาว นี่ก็ glitter ค่ะ ทาลงไปแล้ว กรีดตาค่ะ การวัดของการกรีดตานะคะ จากจมูกหางจมูกนะคะ กรีดมาฮอดพี้เลยค่ะนะคะ เนี่ย ฮอดพี้เลยความชัดเจนนะคะ เพราะว่า ดึงมันจะเป็นการดึงจุดจักรวาลทั้งหมดมาอยู่ที่ ปลายจักรวาลนะคะ แต่งตามโหงวเฮ้งเด้อค่ะเด้อ ยิ่งกรีด ยาวขนาดไหน โชคชะตาของเราก็จะรุ่งโรจน์ขนาดนั้นนะคะ กรีดไปเลยจ้ะข้างนี้นำ เนี่ยกรีดไปเลยค่ะ เพีย เห็นบ่ มันจะมีความเป็นแบบมีมิติแล้วนะเริ่ม เป็นจักรวาล องค์แม่เริ่มลงแล้ว นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มเขียนคิ้วค่ะ คิ้วก็คือมงกุฎของหน้านะคะ เขียนไปเลยค่ะ เขียนออกมาเพราะว่า คิ้วยาวก็คือแรงโน้มถ่วง ของโลกเฮ็ดให้นี่เห็นบ่ความสวยมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่า ความรักของเราก็จะยืนยาวนะคะ เวลาเราออกไปไสมาไสเนี่ยมันสิเป็น ผู้ชายเห็นเขาก็ โอ้ย คือมางามแท้น้อ ก็จะมาอ่อนซ้อนเด้อ เนี่ย วิธีการแต่งหน้าตามโหงวเฮ้งจักรวาล อันนี้ก็ต้องวัดจั่งซี้นะคะ เอาศอกคิ้วเฮาวัด เพีย ยาวฮอดเพีย เพีย ตรงจุดเนี่ย ความสวยของเขา นี่ ต้องแต่งจั่งซี้ค่ะ เฮาสิมีขนคิ้วบ่ เดี๋ยวนี้เขาฮิตขนคิ้วฟุ้งๆ ความฟุ้งคือแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์นะคะ เฮาก็ว่ากันไปเลยค่ะ นี่ แต่งตามโหงวเฮ้งโหราศาสตร์นะคะ นี่ วาดขึ้นไปเลยค่ะ เนี่ย เห็นบ่ มันจะมีความฟุ้งของคิ้ว มันก็เริ่มสวยแล้ว หลังจากนั้น สีลิปต้องเป็นสีแดงแห่งพระอาทิตย์นะคะ สีแดงแห่งพระอาทิตย์ จากนั้นนะคะ แล้วก็มาลงแก้มค่ะ แก้มเฮาเอาออกเป็นประมาณแบบสีส้มๆ เด้อพี่น้อง สีส้ม สีส้มนะคะ คือสีแห่งดวงจันทร์นะคะ เนี่ย ดวงจันทร์เด้อ ยิ้มนำค่ะ ปัดไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการแต่งหน้าแบบโหงวเฮ้ง เฮ็ดให้ผู้ชายฮักผู้ชายหลง ไผเห็นไผก็ว่าแนมนะคะ หมาเห็นหมาก็ยังเห่าค่ะ อันนี้เรื่องจริงเด้อ นี่ ลองเอาทริคดีๆ เห็นบ่ นี่ ศูนย์รวมแห่งจักรวาล ได้แล้วเด้นี่ เริ่มได้แล้ว สีชมพูอยู่ไส นี่ ให้ออก นี่ ให้มันออกเป็นแบบ พระจันทร์เพิ่นกำลังเต็มดวงนะคะ นี่ พระจันทร์เต็มดวง เป็นจุดรวมแห่งจักรวาลนะคะ ซอยส่องประกายเฮา พอเฮาแต่งซี้แล้ว เฮาสิมีชีวิตที่ดี เพราะว่าโหงวเฮ้งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ดวงดาวนะคะ ทั้งหน้าเฮานี่คือโหงวเฮ้งเบิดเลย พอแต่งซี้แล้วปุ๊บ เห็นบ่ มาแล้วเด้ ได้แล้ว เพิ่นเข้าทรงแล้ว เพิ่นเข้าทรงแล้ว เห็นบ่ <laughs> ทุกอย่างมันลงโตเบิดแล้ว ทุกอย่างมันลงโตเบิดแล้ว ชุดกะพร้อม เห็นบ่ มันเป็นเต็มที่แล้ว ไผแต่งได้แบบจั่งซี้ องค์เพิ่นสิลง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง